สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ ห้าสิบเก้า ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อสวยๆ แม่จ๋าสาวไซส์เล็กนะคะ ลูกค้าตั้งแต่อกเล็กๆเท่าน้องเน็ตเลยลูกค้า สามสิบสี่ ขึ้นไปค่ะลูกค้าวันนี้มีหน้าผ้านะจ๊ะลูกค้า สี่สิบ ไม่เกิน สี่สิบสี่ ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกับความสวยผ้าลินิน สาม ดี ซี ทู กันเลยค่ะลูกค้าไปชมกันเลยสำหรับ อี พี ห้าสิบเก้า ไซส์ในวันนี้จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กกันเลยค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขึ้นไซส์ข้างบนตรงนี้นะ อกตั้งแต่ สามสิบสี่ ดูน้องเน็ตเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะลูกค้าเป็น star size ในการใส่เนาะแล้วก็ไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วความยาวเสื้อจะอยู่ที่เฉลี่ยนะคะลูกค้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นิ้วค่ะลูกค้าและราคาเดียวเลย สองร้อยสิบเก้า บาทจะส่งฟรีค่ะลูกค้าส่งฟรีแบบโอนบริการปลายทางบวกเพิ่มแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจะเป็นงานผ้า สาม ดี ซี ทู ใส่เท่ๆงานกระดุมหน้าค่ะลูกค้าเดี๋ยวมาดูรหัสแต่ละตัวกันเลยนะแม่นะเริ่มที่รหัส เอ หนึ่ง กันเลยค่ะสวยแซ่บไปเลยแม่สำหรับลายเสือแล้วก็ความลินิน สาม ดี มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนี่จ้ะลูกค้าผ้าใส่สบายไม่ร้อนค่ะลูกค้าแล้วก็แจ้งน้องแอดมินนะว่า อี พี ห้าเก้า ตัวนี้คือรหัส เอ หนึ่ง อกไม่เกิน สี่สิบสอง ค่ะลูกค้าจ๋าอกเล็กตั้งแต่ สามสิบสี่ ขึ้นไปเท่าน้องเนสใส่ได้เลยค่ะหน้าผ้าไม่เกิน สี่สิบสอง อันนี้คือรหัส เอ หนึ่ง ค่ะลูกค้าเป็นเชิ้ตแขนยาวกระดุมหน้าค่ะลูกค้าต่อไปค่ะอยากได้ขาวล้วนหูอันนี้สวยมากลูกค้าเวอร์เลยมีการประดับตกแต่งตัวอะไหล่ลูกค้าเนี่ยเป็นงานตัวอะไหล่นะแล้วก็มันเทียบงานมือหนึ่งได้เลยนะเพราะว่ามีตัวสำรองมาให้ด้วยค่ะลูกค้าอกไม่เกิน สี่สิบสอง คุ้มๆกันไปเลยขาวล้วนคอปกกระดุมหน้าค่ะลูกค้าจ๋ารหัส เอ สอง อกไม่เกิน สี่สิบสองใหม่มากเลยนะตอนนี้รหัส เอ สาม อกไม่เกิน สี่สิบสอง เช่นกันค่ะลูกค้าแต่ละตัวเป็นงานเสื้อแบรนด์สาวอวบ ยู เอส งานแบรนด์นะคะลูกค้าซักพร้อมใส่มือสองนะแม่นะงานเสื้อแบรนด์อันนี้มาในรูปแบบของงานผ้าแบบ ซี ทู สาม ดี ใครไซส์ไม่เกิน สี่สิบสอง ก็ F รหัส เอ สาม ได้ค่ะลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะลูกค้าอันนี้คือสาวไซส์ไม่เกิน สี่สิบสอง ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาไซส์ สี่สิบสี่น้องเน็ตไปรวดยาวเลยนะคะลูกค้ามีจำนวนอยู่แต่ไม่เยอะแม่จ๋าในคลิปนี้นะคะลูกค้าสาวไซส์เล็กไซส์กลางเท่านั้นค่ะลูกค้ารหัส เอ สี่ ตัวนี้จ้าเป็นสไตล์แบบคอจีนกระดุมหน้าอกไม่เกิน สี่สิบสี่ แขนจะอยู่ประมาณระดับข้อศอกค่ะสีสดกันไปเลยค่ะลูกค้ารหัส เอ สี่ ส่วน เอ ห้า ใครชอบความคลาสสิกโทนเทาอกไม่เกิน สี่สิบสี่ รหัสคือ เอ ห้า ค่ะนี่เลยคอปกกระดุมหน้าเนื้อผ้าหน้าใส่ใส่แบบกึ่งทางการแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นแบบแมทกางเกงขาม้าประมาณนี้ได้ค่ะลูกค้ารหัสตัวนี้คือรหัส เอ ห้า นะคะ ตอนที่รหัส เอ หก สดใสเลย เทศกาลงานทั้งหลายค่ะ ลูกค้าใส่สีแจ่มๆไปเลยค่ะ รหัสคือ เอ หก อกไม่เกิน สี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นแบบงานคอปกเช่นกันกระดุมหน้าแล้วก็เป็นลายแบบดอกไม้ดอกไม้ผีบานค่ะ ลูกค้ารหัส เอ หก นะ ตอนที่รหัส เอ เจ็ด ค่ะ ความคลาสสิกโทนสีน้ำเงิน สาวไซส์ไม่เกิน สี่สิบสี่ รหัสคือ เอ เจ็ด แม่จะใส่ match กับตัวขาม้ากลมแบบนี้ก็สวยเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่ mix and match ใส่กับเสื้องานตัวนี้ได้แบบเข้าและไฮโซมากๆค่ะลูกค้ารหัสเสื้อคือรหัส เอ เจ็ด นะคะ ตอนที่รหัส เอ แปด ใครชอบโทนเฉดสีเทาม่วง ต้องตัวนี้เลยไซส์ไม่เกิน สี่สิบสี่ เช่นกันรหัส เอ แปด ความคอปกกระดุมลูกค้าจ๋าแขนเลยศอกนะ ความยาวจะอยู่เฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นิ้วค่ะลูกค้า อันนี้คือรหัส เอ แปด โทนม่วง ส่วนรหัส เอ เก้า ความแม่เสือสีน้ำตาล กระดุมเป็นงานแบบงานกระดุมไม้ด้วยไซส์ไม่เกิน สี่สิบสี่ ค่ะลูกค้าจ๋ารหัส เอ เก้า แบบนี้ นี่เลยคลาสสิกดีมาก แล้วก็มีความแบบฝ่อฝรั่งแล้วงานตัวนี้ยังมีเลยด้านหนวดกุ้งขาวอยู่เลยนะลูกค้ารหัส เอ เก้า ค่ะลูกค้าจ๋าตอนที่รหัส เอ สิบ สดใสขึ้นมาเลย คอจีนกระดุมหน้าไซส์เดียวกัน อันนี้จะเป็นงานแขนยาว ใครชอบความสดใสรหัสตัวนี้คือรหัส เอ เก้า นะคะลูกค้า หรือลูกค้าเดี๋ยวน้องเน้นลอง match นะ ใครที่ชอบใส่แบบเอ่อโทนสีแบบอะประมาณนี้นี่เลยลูกค้านี่เห็นลายผ้าชัดโทนสีสว่างลูกค้าจ๋ารหัสคือ เอ สิบ นะคะตัวนี้นะ ต่อค่ะลูกค้าจ๋ารหัส เอ หนึ่งหนึ่ง นะคะ เอ หนึ่งหนึ่ง โทนเขียวสดใส รั่วเลยอะลูกค้าสวยมากโทนนี้สวยสาวไซส์ไม่เกิน สี่สิบสี่ นะคอปกกระดุมหน้ารหัส เอ หนึ่งหนึ่ง ค่ะจะได้ตัวนี้ไป แล้วก็โทนเขียวอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งตัวเขียวมิ้นท์อกไม่เกิน สี่สิบสี่ เหมือนกันค่ะ รหัสคือ เอ สิบสอง อันนี้ผ้าแต่ละตัวก็คือใส่สบายหมดเลยนะน้องเนทเทียบให้ ระหว่าง เอ สิบเอ็ด กับ เอ สิบสอง แบบนี้นะจ๊ะลูกค้า และตัวสุดท้ายตัวที่น้องเนทใส่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นสไตล์แบบ นี่ลูกค้าปลดกระดุมติดกระดุมก็ได้ค่ะ ลูกค้าจะเป็นงานสไตล์ของลูกค้าแล้วก็เท่ๆมีกระเป๋าด้วย อกตัวที่เนทใส่จะไม่เกิน สี่สิบสี่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นรหัส A และตามด้วยเนทได้เลยค่ะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่เอ่อใส่เท่ได้เลย หรือใครจะใส่เป็นแบบสไตล์แบบแซ่บๆก็กางเกงขาม้าค่ะ ลูกค้าสามารถ mix and match ได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับช่องทางการสั่งซื้อตรงนี้เลยจ้า โทรเบอร์หน้าจอหรือ add ไลน์ add ได้เลยค่ะ ลูกค้าคลิปนี้ อี พี ห้าเก้า ราคาเดียว สองร้อยสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีแบบโอนค่ะ ลูกค้าบริการบอกเพิ่มแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เป็นงานเสื้อแบรนด์โดยเฉพาะค่ะ ลูกค้าจ๋าซักพร้อมใส่มือสองราคาประหยัดนะคะ ลูกค้าใครที่ชอบแบบแนวสไตล์นี้หรือว่าอยากดูความหลากหลายของงานมือสองงานเสื้อแบรนด์นะคะ ลูกค้าสามารถดูในไลฟ์สดได้เลยค่ะ ลูกค้ามีด้วยกันสามเวลาจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวเน็ตขึ้นรอบเวลาให้เพราะว่าแต่ละวันก็จะมีรอบเวลาให้ลูกค้ารับชมค่ะลูกค้าห้ามพลาดเลยแม้แต่ไลฟ์เดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่